อ่ะ มา โอเค คราวที่แล้วแกล้งพี่ปั้นไปเยอะเดี๋ยวคราวนี้จะเล่นดีๆละ บอกย้ำอีกทีเพราะว่าจริงๆถ่ายไปคลิปจะลบไปแล้ว อ่า
แค่อะไร รู้ป่ะมา
นุบาทามะไงที่พี่อยากเจอ
แสบแสบแสบบอกแล้วปล่อยเหงื่อออก
แสบแล้วแสบแล้ว โชคเกตสามครับ โจงในกระโจงเลยนะ หน้าตามคล้ายๆกันเลยนี่หว่าโทษที หยิบผิดใบ
พรุ่งนี้วันจันทร์แล้วเหรอเร็วจริงๆเลย
ใช่แล้ว
เหมือนเมื่อวานไม่ได้หยุดเลยถึงเมื่อวานจะได้หยุดแบบไปกินข้าวอะไรนะไม่ได้หยุดเลย ออกบ้านทั้งออกบ้านเจ็ดวัน
ทิ้งมือหนึ่งใบครับ ข้างตี
ปล่อย ปล่อย
เม็ดสึฮาโดเคน
ตีแวน
ปล่อยครับ
ชี้พลัง
กูพยายามไปเพื่ออะไร
จบเทิร์น
จั่วครับ
อืม
ใช้ได้ เออว่ะ ไม่มีสเตย์ตีไปเลย สิบสี่ no tech hit me damn ปล่อยใช่ไหม
พลังแวน
อ่าฮะตี hit me damn
กา เปลี่ยนไปกา อ่ะถูกแล้วอย่างนี้
พอเถอะพอเถอะอย่าเปรียบบ่อยเลยเดี๋ยวจะมึนเอง หลายทีแล้วพี่
แตนรอ
ผมสังเกตสังเกตหลายทีแล้วพอพอการแล้วเปลี่ยนปุ๊บแล้วพี่จะเริ่มมึน
โอ้ โอ้ตีข้าง
อ่าฮะ ไม่มีตัวกา
ดีแวน
ปล่อยครับการไม่ได้
พลังแวนรอ
ก็เทิร์นจั่วครับ ขอดูหลุมแป๊บนึง อ๋อมีแค่ใบเดียว โอเค ลงครับ เทคของตัวเริ่มยัดโซจั่วหนึ่ง คู่ต่อสู้เอาหลุมหนึ่งใบมาวาง แค่นั้น ไม่จบเทิร์น retire unit นั้น โอเค ไม่เจ็บ สไตล์ มาคุณเทนบุครับ ไม่ใช่ดิ ตอนที่ไลท์ลงมา บงการตัวหนึ่งลุกขึ้นมาตีตัวเริ่ม
กาดได้ไหม
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
เท่าไหร่ตีเท่าไหร่
ตีสิบเอ็ด
กา
โอเค แล้วค่อยสไตล์อย่างนี้ใช้เป็นมากุล บงการขึ้นมาอีกทีครับ บวกอีกสองพันเป็นสิบสาม ตีตัวเริ่มอีกที
กา
โอเค เทคตัวนี้ครับเมสสึ บาย top กองไว้หนึ่งใบ ถ้ามันเห็น unit ที่ถูกบงการตีจ่าย counter blast หนึ่งเอาที่บายไว้ขึ้นมือได้ เทคมากุล blast หนึ่งหงายตัวเอง บงการขึ้นมาบวกอีกสามพันครับเป็นหมื่นหกตี ไม่กล้าเหรอ
หมื่นหกเหรอ
เออ
กา
อ่ะพอสั่งตีเสร็จปุ๊บตายครับ จ่าย counter blast หนึ่งครับเทคของเมสสึเอาขึ้นมือเมสสึบวกหมื่น โอเคเท่านี้ตัวนี้จบ turn ตายนะ ไอ้นี้เห็นไปทีหนึ่ง ใช่เห็นไปทีหนึ่งบวกห้าพัน เมสสึบวกหมื่น มากุลตี
ปล่อยแวน
ฮิว ได้ด้วย พลังให้เมสสึ ฮิวอีกทีพลังให้เมสสึอีกที คีแวนพลังให้เมสสึอีกที
สามพิกเกอร์
สองคี
หนึ่ง สองพลังแวน
ยี่สิบเอ็ดแวน ฮิตดนแดม
ข้างนี้เท่าไหร่
ยี่สิบเก้า สามสิบสี่
มาตัวเร็วเว้ย เท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ด
สิบหก ห้าพัน
เฮ้ยห้าพันไม่ได้ดิยี่สิบเอ็ดเลยนะ
สิบหก
เออ
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ๋อขออีกหมื่นอ่ะขออีกห้าพัน
เออห้าพันไม่ได้นะ สองใบนี้นะครับ สามสิบสี่แวน
ตาย
อู้ เอื้อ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 
เฮ้ยวันนี้ว่าวันของเขาอ่ะ
อืมในที่สุดก็ถึง เย่
มาได้แค่นี้แหละ
โอเคเอาไงพี่จะไปกินอ๋อนึกว่าจะไปกินก่อนโอเค
เล่นต่อดิ มันไม่ได้ทำอะไรจะไม่ไปเลย
เอาปิดกันปิดกันปิดกันมาเดี๋ยวผมเริ่มก่อนบ้างจัวมึงจะพูดย้ำทำไมก็ไม่รู้ ผ่าน
ตี
ปล่อยครับ
พี่แวน
เอาวะ Revenge of the Sith
แม่งชุดเดียวกับเมื่อกี้นี่หว่า ไอ้นี่ก็ด้วยไหม
ก็ไม่รู้สินะ ลง เก้าพัน ครับ
กา
ต้องการเล่นหน่อยวะตี
ปล่อยครับ
ไม่ ผ่าน turn ครับ
ดี
การครับ
ครั้ง
ปล่อยครับ เอา turn จั่วครับ ก็ได้วะครับ ลง ขอ skill ตัวเริ่มก่อน เสียบจั่วหนึ่ง เอาหลุมหนึ่งใบมาวางลง rear ครับ มันบังคับวางตรงไหน พอลง rear ตรงไหนก็ได้ด้วย แต่คู่แข่งเป็นคนเลือก พองานผมเลือกเราวางทับไม่ได้ เทคเมื่อไรครับ dominate
ฮะ
วงการบงการบงการบงการ อาตีตัวเริ่ม
ไม่กาดแล้ว
ฮะ ไม่การอะ
ไม่กาดแล้ว
สไตล์ไม่ได้ หมายถึงผมเนี่ย สไตล์ไม่ได้อารมณ์
วงการรับแย่
คือมันจะบงการได้อีกรอบถ้าผมสไตล์ทับไง
อ๋อ
แต่มันสไตล์ไม่ได้ไง
อุ้ยกาดดีวะ
ตี ออกข้าง ข้างตีครับ สิบสี่ สองขีด
วางแรง
จบ turn ตายครับ
ก็มาใหม่
คือผมจะเอาเทคจั่วมันเฉยๆ
อ๋อ
คือถ้าเกิดมันเป็นตัวแบบ เก้าพัน อะไรเงี้ย ผมก็เอาขึ้นมางัดตีได้แหละแบบ
เชิญจั่ว
แบบที่ไม่ได้ลงตัวข้างให้ผมบงการอย่างเงี้ย มันก็ใช้ได้แต่แบบ
ไลท์
ไม่มี
ไฟ
เชิญขายเคออสทิ้งไปยังอย่างเปล่าจะบอกว่าขายทิ้งไปเถอะไม่อยากสู้ด้วยเลย กูเป็นคนชัดเจนไหม กูเป็นคนชัดเจนดีไหม ลืมเทคมันอีกแล้ว
คอ ล็อก อันนี้เห็นล็อก ล็อกตาย
เอ๊ะเดี๋ยวมันเห็นฝั่งตรงข้ามล็อกก็ได้เหรอ
ได้ก็พี่เลือกก่อน
อ๋อเมื่อเรียไปอื่นถูกล็อกอ่าโอเค
พี่เลือกก่อน ผมสามพัน
มันมันโยนสามพันเอง จำไม่ได้ ขี้หลงขี้ลืมก็อย่างนี้ ถ้าจำไม่ผิดเมื่อลงมาหรือเมื่อปลดล็อกมันจะบวกสองพันถูกไหม
ต้องบาสด้วย ถ้าบาสถ้า
เฮ้ยต้องบาร์เหรอ
ถ้าถ้าถ้าตัวมันล็อกต้องบาสด้วย
ไม่ไม่สนเรื่องล็อกหมายถึงเมื่อลงมาเนี่ยไอเทคบนมัน
อ่าใช่บวกสองพัน ตี บาสหนึ่งบวกอีก
บวกห้าพันแล้ว soul charge
บวกห้าพัน ชาร์จหนึ่ง
ใช่ต้อง soul charge ด้วยบังคับเลย กลับไว้ก่อน
อืม ล็อก
ร็อกคือ
ตี บาสหนึ่ง หงายตัวหน้าหน้ามือหน้าอะไรก็ได้โอเมก้าล็อกไป
ครับ อืม
อันล็อก การวอ
มันตีเท่าไหร่นะสองเก้า
สองหก
สองหกสองสองเก้าดีบวกสามพัน
สองหก เออบวกสามพัน
มีทิกไหม
ไม่ไม่มี
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ถามผิด
ไม่มี ไม่
ไม่มีคิใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
ปล่อย โอ้พีจี
เงียบกริบ
พาแวน
จบก็ได้วะ โซสอง
จริงอ๋อใช่พี่ไม่กล้าตีเพราะกลัวบาสหมดใช่ไหมล่ะ
โซสองจวนหนึ่งไอโซหนึ่ง โซหนึ่ง จั่วสองเออ
โอเคนะ โอเคนะ
เออโอเคแล้ว
จั่ว อ่ะสตาร์ท เริ่มต้น ride phase สามารถจ่าย soul blast หนึ่งครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ ไฟเตอร์แต่ละคน call มือลงมาคนละใบ จากนั้นผม stride ครับ stride ทับด้วยมากุนเทนบุ ลงมา บงการตัวนี้ครับ ตีหลัง van เทค van ครับ counter blast หนึ่งหงายหนึ่ง บงการตัวหลัง van ครับ ตีหน้า ตีตัวนี้ตีตัวนี้ตีนี้
ไม่ไม่มันมันบวกพลังเท่าไหร่
บวกสามพัน ทีแรกบวกสองพันจากเทคของตัวนี้ด้วยจากทัวฐานด้วยสองบวกสามเป็นห้าสิบสองตีนี้ อ่ะบงการเสร็จแล้วครับตายเทคตัวนี้ฆ่ามันทิ้งจวน ตัวนี้เห็นไปทีหนึ่งบวกห้าพัน ชื่ออะไรนะอายาคิริ มากุนตีครับ
ปล่อยครับปล่อย
คีครับพลังให้ซาดาสกุ
หนึ่ง สอง
ซาดาสกุตีครับ
เท่าไหร่
สิบหกยี่สิบหก อ่ะโอเค อย่าเปลี่ยนเยอะอย่าเปลี่ยนเยอะเดี๋ยวงงเอง อย่าเปลี่ยนเยอะเดี๋ยวงงเอง อ่ะทีนี้กูก็จะโดนล็อกละ
ไป
We will rock you
ถ้าเราไม่ลงมันล็อกได้ไหมวะ
รู้สึกจะ จำไม่ได้เลย
เลือกการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากมือคุณ auto อะแม่งบังคับ
เลือกไม่เกินหนึ่งใบก็คือไม่เลือกก็ได้
อืม เลือกไม่เกินหนึ่งใบนะ
คอใบนั้นลงช่องเรียกคุณเลือก rear guard ไฟเตอร์ทุกคนคนละใบ ล็อกอ่ะก็ล็อกได้นี่
ล็อกไงก็
ล็อกได้ล็อกได้
ล็อกแม่งล็อกล็อกเลย
ป่ากำลังอ่านเทคล่างอยู่แป๊บนึง จบ turn ไทย turn นี้เราปลดล็อกตัวเองคุณสามารถจ่ายค่าคอและจั่วสองโอเคไม่มีอะไร
อืมล็อกไป
มันเป็นความทรงจำจากเมื่อแมตช์ที่แล้วดีกว่า
ตีเลือก
คิดเยอะ ฉันเกลียดยุง Space Mosquito
สิบเอ็ด สิบเอ็ด
ถ้าผมถามว่ามีกี่ wave พี่จะบอกไหม
สาม สาม ห้า
ห้า wave เร็วอ่ะ
ห้าเวฟ
อืม คือจะวัดดวงก็ไม่รู้ว่าจะเปิดเจออะไรด้วย เอาปล่อยก่อนก็ได้
อืม ตีเสร็จโซหนึ่ง ดูการ์ดสามใบบนสุดของคุณ นำการ์ดไม่เกินหนึ่งใบ จากนั้นวางบนช่อง rear guard ของคุณในสภาพที่ถูกล็อก และสลับกองการ์ดคุณ เปิดสามใบ
เอาล็อกตัวเองด้วยเลย
ล็อกตัวเองดิ
โอเค
พอ
อ่ะขอดู ฮันแน่ฮันแน่มันจะวนของด้วยว่ะ ฮันแน่ อ่ะโอเค เล่นกันกี่ทีก็ไม่เคยจำเทคมาได้ที
เออไม่ค่อยได้ใช้ถ้ามันอ่านคุณ รัชยาคุณสามารถจ่ายค่าคอถ้าจ่ายดูการ์ดสามใบบนสุดเลือกการ์ดไม่เกินหนึ่งใบ
เอาลงมันล็อก
จ่ายออฟเออ ตีบ้านหนึ่ง
จำได้ว่ามันมีเทคบวกพลังอะที่จำบวกพลังไม่ได้
ใช่บวก
สองพันตามจำนวนการ์ดที่ถูกล็อกของตัวเองอ่ะบวกสี่พัน
บวก
แล้วก็ไอ้นี่ตี ปล่อยก่อน
อืม ดูการ์ดสามใบบนอันล็อกไว้ก่อน
เออ
ดูการ์ดสามใบบน พอลงมาสภาพล็อก
โอเค ไอ้เหี้ยไม่เคยจำเทคได้ อ๋อไว้ทำเว็บ
ตี บ้านหนึ่ง
อ่าใช้เทคมาให้หมด
หงายแล้วก็ได้หนึ่งใบ อันล็อก หนึ่ง
มันมีอะไรต้องคิดเยอะ
สอง สาม สี่ผมเป็นการล็อกไป
โอเคเลย มีคีย์ไหม
มี
ถามเป็นมารยาทเป็นไงแหละ
ฮิว
จิจ๊ะ พลังใคร
ข้างนี้ ฮิวไม่ได้
พลังใคร
ข้างนี้ เวฟที่สี่
ครับ
แรง สิบ
ยี่สิบเอ็ด
สิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
จีการ์ด
สิบสามยี่สิบห้า ห้า
สองหมื่นหกและเทคคัตเตอร์บัสหนึ่ง โซบลัสหนึ่ง ขอตัวนี้มาช่วยการ์ดด้วยครับ มี
ที่จริงต้องตัวนี้ตีก่อน ตีก่อนแล้วมาโซแล้วลงมาตัวนี้บวกพลังได้อีก ใช่ใช่
อ่ะ ลงหลุมไป
อ่ะตี
การ์ดครับ
จบ turn โซหนึ่ง ตัวสอง
Stand and draw เทคแวนครับ โซบัสหนึ่งจัวหนึ่ง คอมือลงมาคนละใบครับ อืม
แย่แย่
ไลท์ทับครับ ลุกขึ้นมาครับ
ไม่ลุกเว้ยง่วง
ตีแวน บงการครับ
เท่าไหร่
สิบเอ็ด อืม เจอเลชั่นสไตล์ ตรงนี้ ขอเป็นลินเนะครับ สไตล์ทับครับ ลุกขึ้นมา ตี van ซ้ำอีก คราวนี้บวกหมื่นด้วย เพราะฉะนั้น สิบสาม เป็น สองหมื่นสามพัน สองคิใส่ van สองหมื่นสามพันนะ โอเค นี่เห็นไปสองที เทคลินเนะครับ counter blast หนึ่งหงายตัวเอง เอามือสองใบ call ลงมาครับ และผมบงการสองใบนั้น เพื่อสั่งตี van สองใบนั้นจะบวก ห้าพัน ด้วย เทคคอนติเนีย จี เบกสามของลินเนะครับ บวกหมื่นบวกคิ รวมกันเป็นบวกหมื่นห้าบวกคิครับ เอาฮิวตีแวนก่อน
สองตัวเลยเหรอ
ใช่ทั้งคู่ เอาฮิวตี van ก่อน สิบเก้า van สองที ฮ่าฮ่า
เออแม่งเก่งจริง กินข้าวแล้ว
ครับ โอเค ไปพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
แม่งเก่งจริง
<laughs>